สวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แฟนแฟน เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก เช้านี้ เรามาพบกัน มาพบกัน แล้วพบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ท่านผู้ชมในแต่ละวันละวัน โดยเฉพาะ พบพระ พระวีระ พระหรือว่าวีระแปลว่าผู้ประเสริฐผู้เจริญยิ่ง สิ่งสำคัญ มีพระ มีธรรมะชำระจิต มีพระ จงยั่งคิดสิ่งบัดสี มีพระติดตัวรู้ชั่วดี มีพระดี เป็นที่พึ่งซึ้งทางใจ มีพระติดตัว ใช่โง่งม มีพระ อย่าสะสมสิ่งชั่วร้าย มีพระมีศีลธรรมประจำใจ แม้นมีภัย ยังมีพระช่วยคุ้มครอง นี่คือสิ่งที่เรายึดเหนี่ยว ในจิตใจของเรา ในแต่ละวันแต่ละวันท่านผู้ชม อันต่อมาที่สำคัญ เรา รักในหลวงต้องตระหนักรักหน้าที่ รักในหลวงต้องทำดีอย่าช่อฉน รักในหลวงต้องรัก สมาชิกประชาชนทุกคน รักในหลวงต้องประพฤติตน เป็นคนดี สิ่งสำคัญ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่าตามก้นฝรั่ง อย่าคลั่งไสยศาสตร์ อย่าตกเป็นทาสบริโภคนิยม อย่าล้มล้างความเป็นไทย อย่ามีจิตใจใฝ่ต่ำและอย่าเป็นผู้นำ ที่ไม่ดี สุดท้าย ของสิ่งดีๆวันนี้ ก็คือ คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้ม้วย เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตาย มักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลัน นั่นแหละดี ฝากไว้ ให้กับแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกทุกท่าน ขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง ในตนเองครอบครัวของเราทุกๆท่าน ตลอดไป ขอบคุณที่ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ